ยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะที่ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวันอย่างหรูหรา การเปลี่ยนโฉมในครั้งนี้นิสสันไม่ได้เพียงแค่ปรับดีไซน์ให้ดูสวยงามขึ้น แต่ยังยกระดับสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยให้ครบครัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์แบบ adaptive ที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน กันชนหน้าและหลังดีไซน์แข็งแกร่งเพิ่มความบึกบึน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวพร้อมประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ที่ดีกว่าเดิม ล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายสปอร์ตช่วยเสริมความดุดันให้โดดเด่นบนทุกเส้นทาง ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดมหาศาลเพื่อรองรับการบรรทุกหนักและการขับลุยเส้นทางสมบุกสมบัน ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดตอบสนองรวดเร็ว และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ปรับโหมดได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโหมดขับเคลื่อนบนถนนปกติ ทางลื่นหรือทางวิบากนอกจากนี้ยังมีระบบช่วงล่างปรับปรุงใหม่เพื่อลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในเส้นทางขรุขระ ภายในห้องโดยสารเน้นความกว้างขวางและความหรูหรา เบาะหนังแท้คุณภาพสูงปรับไฟฟ้าหลายทิศทางพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศ คอนโซลกลางติดตั้งจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนำทาง จี พี เอส และชุดเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่มอบเสียงรอบทิศทางอย่างมีมิติ ช่องชาร์จไร้สายและพอร์ต ยู เอส บี หลายตำแหน่งถูกจัดวางอย่างสะดวก ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Nissan Navara สองพันยี่สิบหก จัดเต็มด้วยระบบ Nissan Safety Shield สามร้อยหกสิบ ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและการเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยออกตัวบนทางชันหรือทางลาดชัน เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกเส้นทาง นอกจากนี้นิสสันยังให้ความสำคัญกับความทนทานและการใช้งานจริง ตัวถังและโครงสร้างใช้เหล็กกำลังสูงเพื่อรองรับการบรรทุกหนัก พื้นกระบะเคลือบสารกันรอยขีดข่วน และติดตั้งจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งเพื่อความสะดวก Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่ง สมรรถนะสูงเทคโนโลยีทันสมัยและความสะดวกสบายในหนึ่งเดียวเหมาะสำหรับทั้งการทำงานการท่องเที่ยวและการใช้งานประจำวันอย่างมีสไตล์ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์และดูดีในทุกมุมมอง รุ่นนี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด และอย่าลืมติดตาม Car Dynasty เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุดก่อนใคร